ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาบันทึกภาพที่เห็นอยู่นี่ก็คือริมทะเล หาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ เมืองประวัติศาสตร์ นะครับ ที่เป็น เมืองที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้มารวบรวมไพร่พลมารวบรวมเสบียง ตั้งหลักที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ไป กู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมา อันนี้ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ เป็นเมืองจันทบูรณ์นะครับ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะมีภูเขา มีทะเล มีน้ำตก มีสวนผลไม้ มีไร่นา มีเพชรพลอย มีพลอยนะครับ ตอนนี้ก็ค้นพบมีทองคำอยู่ใต้พื้นมากมายนะครับ ในท้องทะเลก็มีสัตว์ มีน้ำเค็มนะครับ กุ้งหอยปูปลา ในน้ำจืดก็มีครับกุ้งหอยปูปลาเหมือนกัน ก็มีทั้งน้ำตก น้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มที่ริมทะเล เรามาวันหนึ่งเราได้ครบเลยครับ ทั้งทะเลทั้งน้ำตก ทั้งเมืองประวัติศาสตร์ สวนผลไม้ ก็เราระยะทางการเดินทางก็ไม่ไกล ก็ประหยัดเวลาในการที่จะทำให้เรามีเวลามาท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ มา ทำเป็น คลิปวิดีโอครับ เพื่อที่จะ เชิญชวนหรือว่าบอกให้ทุกท่าน ได้เห็น ยังมีสถานที่ท่องเที่ยว ที่ท่านอาจจะ ไม่เคยเห็นหรือว่ารู้มาก่อนว่า ท่องเที่ยวทะเล แถบตะวันออกเมืองจันทร์นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามมีหลายแห่งนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีทั้งน้ำตกทั้งทะเล วันนี้ผมก็ขอทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ ผม chaowarit songwattana เจนาเชยครับ จังหวัดจันทบุรี